ตอนที่ 135 กะโหลกดียิ่งใบหนึ่ง พลบค่ำ ในที่สุด สีเฟิ่งเหนียนก็เดินทางมาถึงต้นน้ำลั่วสุยบริเวณชายแดนเป่าผิงโจว เป็นพื้นที่เขียวขจีผืนหนึ่ง ประหนึ่งมุกเขียวเลื่อมติดอยู่ตรงกลางอ่างทรายเหลือง ผู้ใดได้เห็นย่อมสำราญอุราเป็นพิเศษ บริเวณชายขอบของพื้นที่เขียวขจี สีเฟิ่งเหนียนวักน้ำจากลำธารขึ้นมาล้างหน้า พูดพลังหยินในชุดแดง ลงแหวกว่ายราวปลาจินหลีเล่นน้ำกลางลำธาร ก่อนออกจากเปยเหลียง ข่าวที่ได้ทราบมาก็คือ ที่นี่วางกำลังป้องกันแน่นหนา ไม่เพียงมี600ทหารม้าเกาะเหล็กกระโจมหลวงประจำการตลอดปี ยังปะปนด้วยชายจับแมลงปอและหญิงจับผีเสื้อ ในสังกัดของหลีมี่ปี้อัครเสนาบดีอีกจำนวนมาก ถักทอเป็นใยแมงมุมผืนใหญ่นำโดยนักฆ่าชั้นยอดของพูดแดงชาติ ทั้งคุ้มกันชายชาราผู้นั้น และคอยสอดส่องอย่างเข้มงวดใกล้ชิด ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางชมทิวทัศน์หรือกับแก้มในแต่ละมื้อล้วนต้องรายงานหลีมี่ปี้ ผนวกกับชายชารามีผู้รู้ใจเป็นคนมีอำนาจอิทธิพลจึงร่วมมือกันด้านการลอบสังหารล้างแค้นที่เกิดขึ้นไม่ขาดสาย แต่ในสายตาสีเฟิ่งเหนียนช่างไม่สอดคล้องกับการข่าวที่ได้รับมาก่อนหน้านี้ กองกำลังดักซุ่มบางตา ค่ายทหารที่ประจำการห่างไป10 ลี้ลดกำลังลงเหลือเพียง200 นาย สีเฟิ่งเหนียนล้างหน้าแล้วเสร็จพลันรู้สึกโล่งอก ต่อให้ในสายตาของเปยมัง ชายชราจะเป็นพยัคฆ์ตายที่ดำรงความน่ายำเกรง แต่สละอำนาจมา 5-6 ปีใช้ชีวิตบั้นปลายอยู่หลังม่าน ย่อมไม่น่าเกรงขามเหมือนเมื่อก่อน สถานการณ์ใหญ่ของเปยมังและหลี่หยาง เหมือนออกจากพิมพ์เดียวกัน ช่วงแรก ราชสำนักใต้ดำรงตำแหน่งเพียงขุนนางเสนาบดี กระโจมหลวงทางเหนือดำรงตำแหน่งแม่ทัพกุมอำนาจทางการทหาร ผู้คนต่างเข้าใจกันว่า หวงซ่งผูต้าอ๋องราชสำนักใต้เป็นผู้บุกเบิกด้วยการเป็นแม่ทัพ แต่แท้จริงแล้ว ก่อนหน้านั้นมีบุคคลผู้หนึ่ง ดำรงตำแหน่งสูงด้วยฐานะผู้อพยพชนชิว เรียกได้ว่า ใต้หนึ่งคนเหนือหมื่นคนในกระโจมหลวง สมัยก่อน ทุกครั้งที่ฮ่องเต้หญิงเสด็จออกล่าสัตว์ ทรงปรึกษาหารือเรื่องการบ้านการเมืองกับเหล่าขุนนาง มีเพียงชายชราผู้นี้ที่ทำให้ชนชั้นมากอำนาจบารมีและดุร้ายโหดเหี้ยมแห่งกระโจมหลวงยอมสยบทั้งกายใจ หลังจากนั้น นโยบายให้บัณฑิตบริหารแผ่นดินดำเนินการได้อย่างราบรื่น กล่าวได้ว่าเป็นความดีความชอบของชายชราผู้นี้ เป้าหมายของสีเฟิ่งเหนียนในการเดินทางครั้งนี้ก็คือ มาพบชายชราที่ฮ่องเต้หญิงเปยหมั่งทรงยกย่องให้เป็นเสาหลักแห่งเปยหมั่ง สีเฟิ่งเหนียนเลือกตำแหน่งเงียบสงบใกล้น้ำ ไม่รีบร้อนเข้าไปกลางพื้นที่เขียวขจี สถานที่นี้ เด่นชัดว่าเป็นค่ายชีเหมือนต้นเจีย ก้าวเดินเปะปากเข้าไป ไม่แน่อาจถูกจับเพราะคิดว่าจะลอบสังหาร เดินทางร้อยลี้นับครึ่ง90สีเฟิ่งเหนียนรอจนแสงสุนทยาเข้มข้น พูดพลังหยินดำรงท่าทีอิสระเริงร่า สีเฟิ่งเหนียนเพ่งสมาธิกลั้นลมหายใจเหมือนหลวงจีนชราเข้าฌาน ประวัติถึงหญิงสาวที่ได้พบกลางทะเลทรายเกอปี้เมื่อ5 วันก่อน ไม่ต้องเห็นใบหน้าก็ทราบว่า เป็นลักธิดามังกร โดยตบะของสีเฟิ่งเหนียนในตอนนี้ ไม่จำเป็นต้องขอน้ำจากผู้อื่น ที่ให้ความช่วยเหลือในภายหลัง ก็ทำไปเพราะเห็นแก่บุญคุณที่ขบวนอูฐมอบน้ำให้ เรียกได้ว่าบุญคุณน้ำหนึ่งหยด ตอบแทนด้วยสายทาน ตำราโบราณบันทึกไว้ ธิดามังกรสู่ท้องสมุทรหรือทะเลทราย จะเกิดปรากฏการณ์ภาพสะท้อน ลักธิดามังกรต่างจากลักกงกงและลักชายาหง แต่โบราณมา ฮ่องเต้ราชันผู้แสวงหาอมตะเห็นว่าลักธิดามังกรเป็นกุญแจสำหรับเสาะหาภูเขาเซียน ภาพสะท้อนที่คนทั่วไปมองเห็น ล้วนเป็นภาพลวงตา แต่ภาพลวงตาไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นโดยไม่มีสาเหตุ ย่อมต้องมีที่มา ฮ่องเต้แต่ละยุคสมัย มีพระบัญชาให้ผู้บำเพ็ญพรตออกทะเล เพื่อเสาะหาเซียนและภูเขาเซียน ในขบวนย่อมมีลักธิดามังกรอยู่ด้วย แต่ใช้ศาสตร์ลี้ลับอย่างไรก็ไม่อาจทราบได้ สตรีนางนั้นจะกลายเป็นกุญแจของฮ่องเต้หรือไม่ สีเฟิ่งเหนียนไม่ใส่ใจ สีเฟิ่งเหนียนลืมตาขวับ มองทางเดินสายเล็กที่เกิดขึ้นเพราะการเหยียบย่ำ ปลายทางเดินมีชายชราและเด็กน้อยเดินเข้ามา เด็กชายปากแดงฟันขาว ขี่ม้าไม้ไผ่ ดูใสซื่อน่าเอ็นดู ใช้กิ่งไผ่ทำเป็นม้า ปากก็ร้องเร่งม้า เด็กชายสวมชุดนักพรตแขนกว้าง สีหน้าท่าทางเป็นธรรมชาติ ข้างกายเด็กชายเป็นชายชราผมขาวโพลน รูปร่างสูงใหญ่ สวมชุดคราม ดูสุขุมสง่างาม ชายชราจูงเด็กชาย อีกมือถือตำราสองเล่ม เห็นสีเฟิ่งเหนียนที่ไม่ปิดบังร่องรอยแล้วก็ไม่ประหลาดใจแม้แต่น้อย ปล่อยมือจากเด็กชายในชุดนักพรต โบกมือให้สีเฟิ่งเหนียน ประหนึ่งสหายต่างวัยที่ไม่ได้พบหน้ากันมานาน ที่สีเฟิ่งเหนียนไม่หลบไม่เลี่ยง เพราะคาดเดาสถานะของชายชราผู้นี้ได้แล้ว สีไหวนั้น ขุนนางมากอำนาจเป็นอันดับหนึ่งของราชสำนักเปยหมั่งในอดีต เป็นคนเหลียวตรง นับอย่างละเอียดแล้ว ถึงกับเป็นญาติห่างๆอาวุโสกว่าสีเซียวหนึ่งรุ่น เพียงแต่ความสัมพันธ์ประเภทนี้ ห่างไกลกันมากจนไม่นับก็ได้ สีไหวนั้นมาถึงเปยหมั่งก่อนกลุ่มปัญญาชนอพยพขึ้นเหนือ เป็นขุนนางมีคุณงามความชอบ ช่วยวางแผนให้ฮ่องเต้หญิงช่วงชิงบัลลังก์ มากความรู้ วิชาที่ศึกษามาทั้งชีวิตอุทิศให้การเมืองในราชสำนักเปยหมั่งจนสิ้น ช่วงแรกที่หลีหยางปกครองชุนชิว คิดอาศัยสถานการณ์บุกโจมตีเปยมัง เป็นสีไวหนันเสนอให้ฮ่องเต้หญิงซึ่งยังครองราชย์ได้อย่างไม่มั่นคงเสด็จลงใต้ด้วยองค์เอง ถึงเกิดสองราชสำนักเหนือใต้ร่วมปกครองเปยมังอย่างทุกวันนี้ หลีหยางระดมพลทั้งแผ่นดินบุกขึ้นเหนือครั้งที่สอง ก็ได้สีไวหนันที่ลาออกจากตำแหน่งกลับถิ่นฐานไปทำนาออกโรงกำหนดแผนการกลยุทธ์อีกครั้ง ทำให้ทั่วป่าผูซา โจมตีสามเส้นทางยกพลของหลีหยางจนแตกพ่าย หลายปีมานี้ สีไว้หนันเล่นกายที่ริมน้ำลั่วสุยหลังลาออกจากราชการ ด้วยข้อหามีสายลับสองหน้า ขายข่าวการทหารให้ทั้งสองฝ่ายอยู่ในจวน ทำให้ฮ่องเต้หญิงทรงพระพิโรธยิ่ง แต่แท้จริงแล้ว สีไว้หนันเกิดความขัดแย้งอย่างหนักกับฮ่องเต้หญิงเรื่องท่าทีต่อตระกูลมู่หลง สีไว้นั้นหมดอะไรตายอยาก ถึงออกจากราชสำนักอย่างเงียบๆเข้าสู่ยุทธภพ ส่วนคดีสายลับสถานสะเทือนราชสำนัก เป็นแค่บันไดให้ทั้งสองฝ่ายถอยคนละก้าวเท่านั้น มองชายชราผู้นี้แล้ว สีเฟื่องเหนียนอดรู้สึกสลับซับซ้อนในใจไม่ได้ ชายชราตรงหน้า กล่าวถึงชื่อเสียงคุณงามความชอบ นับเป็นขุนนางมีอำนาจทัดเทียมกับสีเสียวได้ สีเฟื่องเหนียนประสานมือคำนับ ชายชราเดินเข้าใกล้ ทำท่าประคองรุ่นหลังที่ยอมเสี่ยงอันตรายด้วยตนเอง พินิจมองหลายสายตา ยิ้มพลางเอ่ยอย่างชื่นชม คนแก่อย่างข้า คิดจนสมองแตกก็คิดไม่ถึงว่าจะเป็นเจ้ามาพบข้า ข้าเคยคิดว่าจะเป็นสีเซียวมาเยือนด้วยตนเอง นับว่าประหลาดใจระคนยินดีอย่างยิ่ง สมแล้วที่เป็นคนในตระกูลสี ข้าเคยพูดตั้งนานแล้ว วิญญาณขี้ขลาดไร้ความกล้าไม่กล้าไปเกิดในท้องสะใภ้สกุลสีหรอก สีเฟิ่งเหนียนยิ้มเจือน สีไว้นั้นลูบศีรษะเด็กชายขี่ม้าไม้ไผ่ มองระรอกคลื่นบนผืนน้ำเอ่ยเสียงเบาว่า วางใจได้ ความเคลื่อนไหวทั้งชายแดนเปยเหลียงและเปยมังใหญ่โตยิ่ง ทั้งข้าปลดมือกระบี่พูดแดงชาติที่สำคัญออกไป จึงฉวยโอกาสยกย้ายทหารม้ากระโจมหลวงส่วนใหญ่ออกไป ที่นี่ดูแล้วอันตรายที่สุด กลับปลอดภัยที่สุด ปักชิงหมิง สังหารเถาเฉียนจื้อที่เมืองหลิวเซีย ต่อมายังต่อสู้กับทั่วป่าชุนซุน ทำให้ลูกแม่ทัพไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำกลายเป็นใบ้กินดีขม ตลอดทางยังสังหารเซี่ยหลิงจอมมารผู้กินหัวใจคน ที่เมืองตุนห่วง ชักนำเติ้งไทเออให้ออกกระบี่ เหมือนว่าที่แม่น้ำหวงเหอ ยังมีบุญคนความแค้นกับสุสานองค์หญิง รุ่นหลังอย่างเจ้าทำให้ข้าเปิดหูเปิดตาโดยแท้ ตอนนั้น ข้ากล่าวว่าขอเพียงเจ้าอยู่รอดมาถึงแม่น้ำลั่วสุย ไม่ว่าอย่างไร ข้าก็จะพบหน้าเจ้าสักครั้ง มามา พวกเราไปนั่งสนทนากัน สีไหวหนันและสีเฟื่องเหนียนนั่งบนผืนหญ้าริมธาร จู่ๆ เด็กชายท่าทางใส่ซื่อก็ทำหน้าโมโห เงื้อม้าไม้ไผ่ขึ้นจะฟาดใส่ผืนน้ำ กระแสปราณหนักหน่วง ทำเอาสีเฟื่องเหนียนหายใจไม่ออกไปชั่วพริบตา พูดพลังหยินชุดแดงกระโดดปราดขึ้นจากน้ำ ลักษณะการดั่งพลิกทานคว่ำสมุทร ดีที่สีไหวหนันคว้าไม้ไผ่ท่อนนั้นไว้ ก่อนส่ายหน้า เด็กชายถึงเก็บกระแสปราณ สีหน้าท่าทางกลับมาเป็นเด็กชายใสซื่อดังเดิม เห็นสายตาสีเฟื่องเหนียนผิดปกติ สีไหวหนันจึงเปิดเผยลิขิตสวรรค์ออกมาบางส่วน ยิ้มหน้าม้านเอ่ยว่า ข้าเองก็กล่าวไม่กระจ่าง ว่าเป็นยอดอิทธิฤทธิ์หนึ่งปราณแปรสามพิสุทธิ์ของเต่า หรือวิชาพิฆาตสามกิเลสขึ้น10โจ ทว่า เด็กข้างกายข้านี้ย่อมมีชะตากรรมลำบาก หลายปีมานี้ด้านนอกกระท่อมเงียบเหงา ดีที่มีเด็กคนนี้เป็นเพื่อน ถึงไม่รู้สึกขาดพร่องรสชาติ เด็กชายในชุดนักพรตตัวเท่านี้ ถึงกับทำให้พูดพลังหยินดังเผชิญหน้ากับศัตรูตัวฉกาจ เปยมังจะมังกรซ่อนพยักหมอบเกินไปหรือไม่ สีไว้นัน อายุ70แต่ยังดูไม่แก่ชรา เขานั่งขัดสมาธิเอ่ยเสียงเบาว่า ในเมื่อเจ้ากล้ามาที่นี่ ข้าก็จะเปิดออกกับเจ้าเป็นกรณีพิเศษ เอ่ยวาจาในใจซึ่งเดิมทีคิดจะนำเข้าโลง หากเป็น1 ปีก่อน ข้าอาจทำตามข้อตกลง วางแผนให้เปยเหลียงเขมือบเปยมัง ถึงอย่างไร ข้าก็ไม่อาจเรียกว่าจงรักภักดีต่อราชสำนัก และไม่อยากเป็นขุนนางซุกใต้ชายกระโปรง ที่ยอมเป็นสุนัขไกลบ้านทาสขายชาติ ก้มหัวให้ฮ่องเต้หญิง ก็เพราะแค้นเคืองชุนชิวและหลี่หยาง ด้วยเหตุนี้ ข้ายินดีจะได้เห็นเปยเหลียงและเปยมังเกิดอุปสรรค เช่นนี้สนุกกว่าการเดินหมากบนกระดานเสียอีก แน่นอน ข้าและสีเซียวต่างขึ้นชื่อว่าเดินหมากไม่ได้ความ ไถผิงลิ่งของสำนักหมากกระบี่คีตะนั้น ถึงนับว่าเป็นมือวางแผ่นดินทั้งนอกในกระดานหมาก เขาตะเวนในหลีหยาง10 กว่าปี จับลู่ทางเส้นสายได้กระจ่าง คราวนี้กลับวังหลวง ลงยาถูกโรค ดำขาวกำหนดจักรวาล ครอบคลุมทั้งเปยมัง หลีหยางและเปยเหลียง ตำแหน่งที่ปรึกษาของข้าย่อมถูกราชครูคนใหม่แทนที่ ข้ารอราคาดีแล้วก็จำหน่ายมาหลายปี กลายเป็นเรื่องน่าขันไม่น้อย ราชสำนักไม่มีที่ให้ข้าสำแดงฝีมือ ต่อให้ข้าหน้าหนาออกโรงอีกจะทำอันใดได้ สีเฟิ่งเหนียนนิ่งเงียบ สีไหวหนันที่กล่าวส่อเสียดตนเองมองสีเฟิ่งเหนียน ผิดหวังมากใช่หรือไม่ สีเฟิ่งเหนียนพยักหน้ากล่าวว่าไม่ผิดหวัง ข้าเองก็ยังไม่เชื่อ สีไว้นั้นเอ่ยตามตรงอย่างช้าๆว่า เมื่อข้ายังอยู่ ตระกูลย่อมรุ่งเรืองสูงศักดิ์ แต่เมื่อข้าตายไป ไม่พ้น10 ปีคงถูกบั่นคอทั้งตระกูลกึ่งหนึ่ง เพราะข้าจงใจไม่ควบคุมคนในตระกูล ปล่อยให้พวกเขาแต่งกายหรูหราควบอาชากำยำ ก่อกรรมทำชั่ว และขณะที่ข้าเป็นเสนาบดีในราชสำนักเหนือ ก็จงใจไม่เป็นมิตรกับตระกูลเหยียนลี่และมู่หลง อีกกึ่งหนึ่งก็คือ ฮ่องเต้หญิงอย่างไรก็เป็นสตรี คิดเครียดแค้นเป็นวิสัย ก่อนตายนางย่อมคิดบัญชีเก่ากับข้า ถึงต่อให้นางเห็นแก่เก่าก่อนไม่หาเรื่องข้า ฮ่องเต้องค์ต่อไปของเป่ยหมั่งก็ต้องลงดาบกับรุ่นหลังของข้า ข้าไม่เคยผิดต่อคนในตระกูล30 กว่าปีดังตะวันกลางฟ้า ร่ำรวยมีอำนาจอย่างที่คนทั่วไปไม่อาจเสวยสุขเช่นนี้ได้ มีเพียงผู้เดียวไม่อาจตาย หรือกล่าวอีกแบบว่าห้ามตายเร็วเกินไป นับว่าข้าชดเชยที่ผิดสัญญาต่อสีเซียวแล้ว สีเฟิ่งเหนียนเงยหน้างุนงงไม่เข้าใจ สีไว้นั้นหัวเราะเสียงเบา ตอนนั้นสีเซียวมีเจ้าฉางหลิงและหลี่อี้ซันเป็นแขนซ้ายขวา ข้าไม่ใช่เทพเซียน ให้สองคนไม่ได้ ได้แต่มอบหนึ่งในนั้นให้เปยเหลียงอ๋องในอนาคตอย่างเจ้า หากเจ้าเชื่อใจก็ใช้ได้อย่างวางใจ เขามีชะตาเหนื่อยตายทั้งเป็นก่อนอายุ40 ปี สีไหวหนันชี้ที่ศีรษะตนเอง กลยุทธ์เปิดเผยและกลยุทธ์หลังม่าน ที่ข้าศึกษาจากตำราประวัติศาสตร์และที่ตระหนักรู้ด้วยตนเองล้วนถ่ายทอดให้หลานชายสายรองที่ดูไม่โดดเด่นผู้นี้ ไม่ต้องให้สีเฟิ่งเหนียนสอบถาม สีไหวหนันยิ้มพลางกล่าวว่า เขาออกเดินทางไปเป่ยเหลียงแล้ว พวกเจ้าเมื่อถึงเวลาได้พบย่อมได้พบ สีเฟิ่งเหนียนกำลังลุกขึ้นเพื่อกล่าวขอบคุณ กลับถูกสีไหวหนันยกมือปราม เดิมทีก็ติดค้างเจ้าสองพ่อลูก ข้าดำเนินชีวิตได้อย่างราบรื่นในเป่ยมัง ขาดความช่วยเหลือของสีเซียวไปไม่ได้ จู่ๆสีไวหนันก็ยิ้มพลางเอ่ยว่า จำได้ว่า ตอนข้าจากบ้านเมื่ออย่างเล็ก ตั้งปณิธานเป็นบัณฑิตสำนักหรู หลังเดินทางหมื่นลี้แล้ว ค่อยอ่านตำราหมื่นม้วน ให้อธิบายความคิดเห็นได้ก็พอ ไหนเลยจะคิดว่าจะเดินมาถึงขั้นนี้ สีเฟิ่งเหนียนไร้วาจาตอบโต้ สีไว้นั้นตบบ่าสีเฟิ่งเหนียน เอ่ยด้วยน้ำเสียงอบอุ่น ใต้ล่าในภายภาคหน้า ถึงอย่างไรต้องให้หนุ่มสาวอย่างพวกเจ้าไปวิพากษ์แผ่นดินแล้ว หลังทอดถอนใจแล้ว ก็ถามต่อว่า ฟังว่าเจ้าฝึกดาบฝึกกระบี่พอมีฝีมือ มีดาบเปยเหลียงหรือไม่ ข้าอยากชมดู สีเฟิ่งเหนียนส่ายหน้า มาเปยหมังไม่สะดวกพกดาบเปยเหลียง มีเพียงดาบสั้นวสันวิเชียร สีไว้หนันตบแปะหน้าผากตนเอง ยิ้มเอ่ยว่า แกเลอะเลือนแล้ว ดาบสั้นก็ไม่เป็นอันใด สีเฟิ่งเหนียนหยิบดาบวสันต์วิเชียรออกจากตะกร้าตำรา สีไว้หนันวางพาดไว้บนตัก จ้องมองอยู่เนิ่นนาน ข้าเกิดมาก็ไม่มีอันใดให้น่ายินดี ตายไปก็ไม่มีอันใดต้องกลัว แต่ที่อดทนไม่ยอมตาย ก็เพื่อรอมอบอนาคตให้หลานชายผู้นั้น อีกอย่าง ข้าขาดข้ออ้างที่จะตายอย่างวางใจ ในเมื่อข้าติดค้างสีเสียว ก็ไม่อาจติดค้างเจ้าอีก อีกอย่าง ข้าคิดวิธีที่ไม่ผิดต่อผู้ใดได้ สีไว้หนันชักดาบวสันต์วิเชียรออก มอบให้สีเฟิ่งเหนียน ยิ้มอย่างเบิกบานไม่มีใดเปรียบ มามา ตัดหัวของสีไว้หนันไป ใส่ไว้ในถุงย่ามกลับเปยเหลียง ไปเป็นเปยเหลียงอ๋อง